นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ประกันภัยอุบัติเหตุ PA คุ้มครองอะไรบ้าง และทำการประกันภัยอุบัติเหตุใครทำได้บ้าง ประกันภัยอุบัติเหตุ PA คือประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล PA 365 ที่ว่านี้คุ้มครองอะไรบ้าง จะตอบโจทย์คุณได้แค่ไหน มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ ผลประโยชน์การเสียชีวิต การสูญเสียอวัยวะ สายตา การรับฟังเสียง การพูดออกเสียง หรือทุพพลภาพ ถาวร อบ2 50,000 บาท ค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุทั่วไป 5,000 บาท การขับขี่หรือโดยสารจักรยานยนต์ 20,000 บาท การถูกฆาตกรรมหรือถูกทำร้ายร่างกาย 20,000 บาท ค่าปลงศพหรือค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพกรณีเสียชีวิตจากการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเท่านั้น 20,000 บาท ผลประโยชน์อุบัติเหตุสาธารณะ 50,000 บาท ในส่วนการทำประกันภัยอุบัติเหตุ ใครทำได้บ้างนั้น สำหรับอาชีพที่สามารถทำประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล AP ได้นั้นทำได้เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงระดับ 1-4 และอายุไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ และอาชีพที่มีความเสี่ยง แบ่งจากอะไรเรามีคำตอบมาให้ไปติดตามชมกันเลยครับ ชั้นอาชีพที่ 1 ผู้ประกอบอาชีพในสำนักงาน ไม่มีความเสี่ยงในสำนักงานแต่อย่างใด ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา ข้าราชการ ครูอาจารย์ พนักงานเก็บเงิน ผู้บริหารองค์กรธุรกิจ แพทย์ ยกเว้นศัลยกรรมแพทย์ ทันตแพทย์ สัตวแพทย์ นักบัญชี พนักงานการเงิน นักกฎหมาย ผู้พิพากษา อัยการ ไม่ได้ออกนอกสถานที่ จิตรกร ในสำนักงาน สถาปนิก ผู้จัดการและเสมียน บริษัทนำสินค้าเข้าออก ซึ่งมีหน้าที่ในสำนักงานเท่านั้น ธนาคาร บริษัทประกัน บริษัทเดินเรือ ชั้นอาชีพที่ 2 ปฏิบัติงานที่ใช้วิชาชีพที่ต้องทำงานกลางแจ้งตลอดเวลา ผู้ประกอบอาชีพควบคุมในสำนักงาน หรือต้องมีการออกนอกสถานที่ อย่างผู้แทน ผู้จัดการ บริษัทท่องเที่ยวโรงแรม โรงงาน โรงมหรสพ ภัตตาคาร พนักงานจัดสินค้า พนักงานขายของหน้าร้าน พนักงานเก็บเงิน ที่ปฏิบัติงานหลายอย่าง ศุลการักษ์ ทำงานนอกสถานที่ เจ้าของและพนักงาน ร้านเสื้อผ้า ร้านเพชรพลอย ร้านทอง นักดนตรีนักร้อง เจ้าของกองมรดกบ้านจัดสรร บ้านเช่า สวน ไม่ได้ลงมือทำ ช่างภาพ นักข่าว ผู้ตรวจการรัฐบาลธุรกิจ นักกฎหมาย ทนายความ ออกนอกสำนักงาน เจ้าหน้าที่สินเชื่อ ชั้นอาชีพที่ 3 ปฏิบัติงานด้านช่าง กระบวนการผลิต ที่มีการใช้เครื่องจักรกลหนัก ผู้ใช้แรงงาน การเดินทาง หรือการทำงานนอกสำนักงานเป็นประจำ ผู้ประกอบอาชีพที่ต้องใช้ฝีมือ กึ่งฝีมือ เครื่องมือขนาดเบาในการปฏิบัติงานแม่บ้าน ทั่วไป รับจ้าง คนเลี้ยงเด็ก คนครัว คนรับใช้ในบ้าน ดารานักแสดง พนักงานต้อนรับ โรงแรมภัตตาคาร บาร์ โรงมหรสพ ช่างเสริมสวย ตัดเสื้อ ช่างสำรวจ ผู้ควบคุม ในโรงงานผลิตสินค้า โรงงานอุตสาหกรรม โรงงานขนาดเล็ก ผู้รับเหมา คนงานฝีมือ เจ้าของร้าน แผงลอย ขายของชำ ผู้ขายเนื้อ ปลา คนขายของหาบเร่เป็นต้น ชั้นอาชีพที่ 4 อาชีพพิเศษที่มีความเสี่ยงสูงมากกว่าชั้นอื่นๆเป็นพิเศษ เช่น นักแสดงผาดโผน ข้าราชการฝ่ายปกครองท้องที่ หัวหน้าโรงงาน หัวหน้าคนงาน ช่างทาสี ช่างไม้ ในโรงงาน ช่างทองรูปพรรณ ช่างไฟฟ้า คนกรีดยาง คนงานฝีมือทำงานหนัก โชเฟอร์ หรือคนขับรถ รถบรรทุก รถโดยสาร รถรับจ้าง ผู้ขับขี่เครื่องจักร เจ้าของและพนักงานปั๊มน้ำมัน ปั๊มแก๊ส กรรมกร พนักงานเก็บขยะ ช่างปูน ช่างไม้งานก่อสร้าง ช่างทำหม้อน้ำ คนขายเนื้อ ชำแหละสัตว์ คนส่งของ วิศวกรไฟฟ้า บุรุษไปรษณีย์ พนักงานส่งเอกสาร พนักงานวางบิลเก็บบิล มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ผู้ใช้จักรยานยนต์เป็นพาหนะหลักในการประกอบอาชีพทุกกรณี